สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีในคลิปนี้เราจะมาทำการทำนายดวงชะตานะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยไพ่นาคราชกันนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกจะทำการสับไพ่จำนวน เก้า ครั้งก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เสร็จแล้วก็จะเลือกไพ่ออกมาเพื่อจะพยากรณ์ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพนะครับ สี่เรื่องด้วยกันนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องงานก่อนนะครับ การงานได้ไพ่นาคสหายนะครับ ซึ่งไพ่นาคสหายนี้ก็บ่งบอกไว้ว่างานต่างๆที่ท่านที่เกิดในวันอังคารรอคอยอยู่นั้น มีเกณฑ์ที่จะสมใจสมปรารถนานะครับ มีเกณฑ์การเดินทางไปสัม- ไปสัมภาษณ์งานสำหรับท่านที่เคยกรอกใบสมัครไว้ในที่ต่างๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะถูกเรียกตัวไปสัมภาษณ์นะครับ บุญกุศลที่เคยทำมาจะส่งผลคุณเรื่องราวที่ดีต่างๆจะเกิดขึ้นนะครับ จะรับข่าวดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีจากญาติข่าวดีจากเพื่อนเก่านะครับ ช่วงนี้มีเรื่องที่ต้องควรระวังก็คือการค้ำประกันต่างๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพราะจะมีปัญหาตามมาภายหลังนะครับ มีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจส่วนตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ การเงินกันนะครับ ในส่วนของการเงินนั้นท่านที่เกิดวันอังคารได้ไพ่นาคบันดาลน้ำสื่อถึงว่าในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ การเงินจะมีสภาพคล่องซื้อง่ายขายคล่องหลังจากที่ช่วงที่ที่ผ่านมามีเกณฑ์การเงินที่ติดขัด ในเดือนตุลาคมนี้ก็มีสภาพคล่องมากขึ้นนะครับ มีคำแนะนำก็คือควรออมเงินเพื่อใช้ในบั้นปลายชีวิตด้วยนะครับ ส่วนในเดือนตุลาคมนี้การเงินคล่องแน่นอนนะครับ ต่อไปในเรื่องของ ความรัก ได้ไพ่นาคโศกา เมื่อมีไพ่นาคโศกาปรากฏขึ้นในเรื่องของความรักแล้วท่านที่เกิดวันอังคารอาจจะต้องมีเรื่องผิดหวังเสียใจความรักไม่สดใสคิดมากวิตกกังวลมีเกณฑ์เสียของรักมีเกณฑ์เลิกลากันนะครับเพราะมีโอกาสที่จะผิดหวังโศกเศร้าเสียใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ต่อไป ในเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพได้ไพ่นาคพิภพซึ่งนาคพิภพนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะอาหารความเครียดวิตกกังวลคิดคิดมากมีเกณฑ์การสับสนทางอารมณ์เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังก็คือเรื่องของความเครียดเพราะจะเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆได้นะครับนี่ก็คือคำพยากรณ์ ทั้งสี่เรื่องของท่านที่เกิดวันอังคารประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ